คุณนะครับ
ไม่ไม่ต้องเอาจอกก็ได้พี่ชาย <laughs> ไม่มันร้อนครับ
ทำไมมัน ดีใจที่ได้เจอทุกคนมากนะครับ วันนี้สนุกไหมฮะ
ดีใจที่ได้เจอพวกเราไหมครับ
จริงวันนี้ energy มันก็จะเขินๆนะว่าเราแบบเราจะกล้ากรี๊ดหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะห้องมันเล็กนะแต่จริงเต็มที่ได้นะครับ
ใช่ เออ ใช่ครับผม
แต่เข้าใจเราเป็นแบบ introvert เพราะคน introvert
ใช่ฮะใครเจอหน้าพี่เพิร์ธก็กรีดกรีดใส่ใส่หน้าได้นะ
ผมพร้อมรับเลยฮะ
<laughs> ดีใจที่ได้เจอมากๆนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยว มีวันที่สองอีกใช่ไหมวันที่สองก็เดี๋ยว วันวันที่หนึ่งด้วย เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกนะครับผมก็
ก็สนุกแน่ๆ
<laughs> อืม
ครับวันนั้นก็มีใครไปไหมครับ มีขอบคุณมากๆเลยนะเห็นบางคนมาจากต่างจังหวัด
นี่
บางคนมาจากต่างประเทศ inter fan ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาหาพวกเรายอมขับรถมาไกลมากๆเลย
ครับ Yeah, thank you for for driving to overseas
ครับเดี๋ยวเขานั่งเครื่องมานะ
อ่ะ อะไรนะ
inter fan
อ๋อ
เขาเขาไม่นั่งขับรถ
ไม่ได้ไม่น่าขับรถโอเค
พี่ๆที่เขาขับรถเขาฟังไทยได้
อ๋อโอเคครับ อุตส่าห์จะแปลให้ซะหน่อย
ตลกนะเราเนี่ย
โอ้โถเอ้ยดีใจมากๆครับดีใจที่ได้เจอนะครับผม
ครับ ขอบคุณมากๆที่ทำให้พวกเราน่ารักหลาย ๆ อันนะฮะ ถึงแม้พวกเรานี่จะเป็นสาย dark นะ
ใช่
แต่ก็
สาย dark แต่ก็ยังเอาไปติดกิฟ
จริงเจอความน่ารักทุกคนเราก็ยอมใจ
ใช่ครับผม
เหมือนที่พี่ยอมน้องไง
นี่
นี่พี่เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันใช่ไหม เดี๋ยวปะแป้งหน่อยครับ
ถ่ายรูป
take take picture with me นะ you inter fan
Let's take a picture together ครับ
สวยๆเลยนะ
เราเราจะบังเขาไหม
โทษทีเมียวไม่เมียวเหรอ
ขอแรงแรงๆอีกนิดสิ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ปีหน้า
เออเก็บไว้ปีหน้า
เก็บไว้ไว้อะไรนะโอ้โห
โอ้โห
อะไรนะครับ ได้เดี๋ยวเราไป
ครับ
ดีลกันแล้วเราก็มาดูกันเองนะ
ได้ครับ ก็ก็เวทีนี้ได้เลยไหมล่ะ
เวทีนี้เลย ดีใจมากๆครับ ดีใจที่ได้เจอนะครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตนะครับ ขอบคุณมากๆเลยฮะ
ครับ บ๊ายบายนะครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ไว้เจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบายครับ Thank you Interfan I love you Thank you Thank you
Thank you
เขินนะเนี่ยแบบที่เล็กๆนะเราอยู่บนเวทีเราไม่ค่อยเขินนะเว้ย
ใช่ พอพอที่เล็กๆอย่างนี้แล้วมันเขินๆ
จริงเขินเขิน
ครับก็
เราเขินไหมแบบเวลาแบบสมมติว่าห้องเล็กๆกรี๊ดนี่แบบกล้ากรี๊ดไหมฮะกล้า อะไรนะ ยาวแค่ไหนแม่ครอบได้เต็มที่เลยนะฮะ
จริงครับ
จริงๆใช่รักครับ
ครับ รักรักรักแฟนคลับเหรอครับ
ครับ รักคุณฮะ
แน่
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
มีโอกาสไว้มาใหม่ครับ Thank you love you
ดีใจที่ได้เจอนะฮะ
Bye
บ๊ายบาย
Thank you บ๊ายบายขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ไม่อยากไปเลยบ๊ายบาย เจอกันนะ
เจอกันนะฮะ